ตายไปแล้วเนี่ยกูเจ้าขนาดนี้ไม่ไม่แก้ไขเนี่ย
กูว่ากูถอนหมดนะครับแม่งปิดถุงน่อง
กูจ้างสองบาทเอาลงหน่อยเถอะกูอนาถตากูอะ มึงจะประจานตัวเองไงใส่ถุงน่องเนี่ยมึง
เดี๋ยวพี่บอม
แล้วมึงใส่กางเกงถุงน่องมึงใส่ให้รู้ชั้นเลยมึง
พี่บอมกับพี่ เทวิเข็งอย่างนี้นะครับ
แข็งเลยใช่ไหม
บอกได้คำเดียวเดือนหรือเปล่าพี่ สามชั่วโมงนะครับพี่
เด็กบางคนใส่มากกว่าสิบตัวนะฮะ
ทำไมฮะ กูดูไปดูมาแม่งตูดเป็นขนมสามชั้นแล้วนะ
เอเจซาวว่าไงฮะเอเจซาวเก้ากิโลครับยังไหวไหมครับ
กูอยากเกิดเป็นลูกไอ้บอมจริงๆ
โอ้ มีใครบ้างวะ พี่ลีเราอยู่ไหนพี่ลีเรา
เชียร์พี่ปิงคนเดียวพี่ปิงได้ยังพี่ปิง
ปุ๊บปุ๊บอย่ารอช้าครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เร็วๆครับเร็วๆครับ อย่าลังเลใจครับไซส์ไหนก็ดูกันหน่อยครับ เฮ้ยมึงเต้นมึงนองดูลูกค้ามึงดิมึงเต้นไม่ห่วงชีวิตชีวาเลยอ่ะ เออมึงใครมองมึงมึงก็กดตาใส่เขาเนี่ย ไม่ใช่เต้นโอ้ยทำเพื่อ เฮ้ย บนเวทีนี้นะครับ อารัธนาก่อน นะโมนะเมี่ยงเยเจียงหัวล้านเยเส้นอ่างหนุ่มโต
โอมน้ำ
อีโคหัวล้านนะครับถ้ามันไม่ได้รอบรอบนี้ขอให้มันได้บิ้วทั้งวันทั้งคืนนะครับไอ้แท่งไอ้ดุนนี้อย่าได้เจอนะครับ
น่าสงสารเนาะ
ชาตินี้ทั้งชาติอย่าให้เจอของจริงนะครับขอให้เจอของปลอมทั้งวันทั้งคืนนะครับ เชิญ ชอบน้องคนไหนนะครับส่งตังค์รับไปเลย อย่าลืมครับโปรโมทกันด้วยมี Facebook นะครับวันพรุ่งนี้เก้านาฬิกาเป็นต้นไปกิจกรรมงานแข่งนะครับเก้านาฬิกาเป็นต้นไปรุ่นแรก เย็นๆมีงานโชว์งานแข่งและงานโชว์วันพรุ่งนี้ครับ แล้วสุดท้ายกับงานโชว์เครื่องเสียงดนตรีต่างเป็นทางการถ้ามึงว่างมานะ
อ้าวพี่ชายสนใจคนไหนว่าไปครับ
มา ช่วงนี้แสดงความดีใจกับน้องๆที่หน้าเวทีด้วยนะครับต้องใช้ของเทียมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเลิกพิมพ์เครื่องเพลงเราเลิกทำเพลงเราทำของเทียมขายน้องกันดีกว่า มา มา อ้าวพี่หนูว่าไงพี่หนู ชอบคนไหนชอบโปรโมชั่นไหนชี้เลย
เอาน้องๆยังว่าอยู่นะครับผมได้ในช่วงนี้นะครับ เรียนเชิญได้เลยแล้วกันครับสำหรับสมาชิกทุกท่านเลย พี่บอมจัดจ้างไป ใช้อารมณ์ก็พอไม่ต้องใช้อารมณ์ครับพี่
กูทำไปแบบผมยืนมองไปอยู่โดนตุ่นเมื่อไหร่กูโดนเตะอะ มีอีกไหมครับมีไหมครับหลายๆคนเลยทีเดียว
และนี่แหละครับคือกิจกรรมดีๆครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันครับทุกสังกัดค่าย ขอบคุณประธานนะครับผมนั่งทุกคันเลย สำหรับเจ้าของรถพลังเสียนะครับผมหน้าที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ กับกิจกรรมดีๆจากดิจิตอลสกิปโมบาย
สุดท้ายแล้ว เราอยากจะรู้ว่าร้านไหนมีตังจริงสี่คนห้าร้อยนะครับ มีไหมครับ มีตังห้าร้อยส่งให้น้องสี่คนไปเลยครับ ใครที่ว่ารวยใครที่ว่าเจ๋งนะครับดิ่งตรงมานั่งเวที รับไปเลยสี่คนห้าร้อยครับ มีไหมครับมีไหมครับ ผู้ใหญ่ใจดีสี่คนห้าร้อยรอบสุดท้ายครับ มีไหมมีไหม <laughs> วันนี้วันซ้อมสนามงานแข่งวันพรุ่งนี้ครับ ทักทายทีมงานของพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับที่เดินทางมาถึงใหม่นะครับ มาใกล้จะจบงานแล้ว ขอบคุณนะครับแอลพายนะครับเครื่องเสียงชั้นนำ บริการตลอดอายุการใช้งานครับช่วงนี้ เอาคนไหนดีสี่คนห้าร้อย มีไหมครับมีไหมครับ มีเป้ามีเป้า <laughs> ใช่ ช่วงท้ายแล้วครับชั่วโมงนี้ครับน้องๆรออยู่นะครับหน้าเวทีครับช่วงท้าย